ใน อี พี ก่อนหน้าเนี่ยเราได้พูดถึงหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งก็จะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลก็ได้นะฮะที่มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอันเนี้ยเราเรียกว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นผู้ควบคุมข้อมูลก็ได้คือ Data Controller หรือเรียกย่อๆในภาษาอังกฤษว่า ดี ซี นะฮะ ตามมาตรา สามสิบเจ็ด ของกฎหมาย PDPA เนี่ย ก็จะมีหน้าที่อยู่ ห้า อย่าง แต่เราไปไล่ดูตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามีหน้าที่อยู่เยอะมากมายเลยนะครับก็จะสรุปให้ฟังใน อี พี นี้ทั้งหมดเลยว่า ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Controller เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็น หน้าที่ที่จะต้อง อจัดให้มีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่เหมาะสม ไอ้มาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่เหมาะสมเนี่ยมันก็มีทั้งมาตรการเชิงเทคนิค และมาตรการเชิงบริหารแล้วก็มีมาตรการในเชิง กายภาพนะครับเช่นพวกล็อกกุญแจล็อกตู้อะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะฮะ ทั้งนี้เพื่อป้องกัน ไม่ให้มีการสูญหายเข้าถึงใช้หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลหรือมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ชอบหรือโดยผิดกฎหมายนั่นเองนะฮะ พร้อมกับหน้าที่ในการทบทวนมาตรการ ในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อมีความจำเป็นหรือไม่การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี เพื่อให้ องค์กรสามารถ ดำเนินการ ควบคุมรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลได้อยู่เสมอนะฮะ หน้าที่อันที่สองก็ จะเป็นหน้าที่ที่ จะต้องไม่ให้ บุคคลหรือนิติบุคคลอื่นนะครับ นำเอาข้อมูลส่วนบุคคลที่เราได้เปิดเผยไว้ให้เขาคือสมมติเราเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะเราจะต้องป้องกันระมัดระวังไม่ให้บุคคลหรือนิติบุคคลอื่นเนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ที่เราให้ไปนะไปเปิดเผยหรือไปใช้โดยไม่ชอบ ไม่สอดคล้องกับ วัตถุประสงค์หรือไม่ ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นหน้าที่อันหนึ่งที่สำคัญมาก อันที่สามก็จะเป็นหน้าที่ในการจัดให้มีระบบการตรวจสอบซึ่งก็ได้คุยไปใน อี พี ก่อนหน้าแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะมาประมวลพูดทั้งหมดเลย เป็นระบบของการตรวจสอบเพื่อดำเนินการลบหรือทำลายข้อมูลส่วนบุคคลหรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถที่จะ ระบุตัวบุคคลได้เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาในการเก็บรักษาซึ่งแน่นอนครับเราคงต้องมีการกำหนดระยะเวลาในการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต้องมีระบบในการตรวจสอบเพื่อที่จะจัดการ กับข้อมูลส่วนบุคคลที่ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเก็บรวบรวมคือเก็บรวบรวมเกินความจำเป็นน่ะ มันมีหลักกฎหมาย PDPA อันหนึ่งซึ่งเชื่อว่าท่านจะจำได้อยู่แล้วก็คือเราคงต้องกำหนดว่าเราจะเก็บ ข้อมูลส่วนบุคคลใด โดยความจำเป็นและโดยวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ความจำเป็นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องดูให้ชัดเจนนะครับ หน้าที่ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ในการแจ้งให้กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือหรือว่า regulator ได้ทราบ ในกรณีที่มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นโดยไม่ชักช้านะครับ หรือภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนะฮะนับจากที่ได้รับแจ้งเหตุ เว้นแต่ว่าการละเมิดนั้นมันมีความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของบุคคล อันเนี้ยก็จะต้องแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ รวมทั้งการบอกถึงมาตรการในการเยียวยาความเสียหายให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบโดยเร็วที่สุดด้วยนะครับ หน้าที่อันต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ในการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า ดี พี โอ ในกรณีที่กฎหมายกำหนดให้แต่งตั้งนะฮะ คราวนี้ถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดให้แต่งตั้งมันก็ไม่ใช่หน้าที่เนาะจะทำหรือไม่ทำก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติกฎหมายกำหนดให้แต่งตั้งยกตัวอย่างเช่น เป็นโรงพยาบาลเนี่ยซึ่งมีกิจกรรมหลักในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวหรือว่า sensitive data ก็ต้องตั้ง ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลคือโรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องตั้ง ดี พี โอ ขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากนี้ทางผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็ต้องให้ข้อมูลการติดต่อ ดี พี โอ ไว้ใน Privacy Notice หรืออาจจะระบุไว้ใน Privacy Policy ด้วยก็ได้ ทั้งนี้เพื่อให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาสามารถติดต่อมาที่ ดี พี โอ ทราบในกรณีที่มีเรื่องร้องเรียนมีการขอคำแนะนำขอให้ดำเนินการอะไรต่างๆตามสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเองนะฮะ เรื่องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ทางการบริหารครับ ก็คือหน้าที่ในการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Protection Impact Assessment เรียกว่า ดี พี ไอ เอ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำแต่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องทำนะฮะ เป็นเรื่องที่ต้องทำในเชิงการบริหารจัดการ เพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้จากการประเมินผลกระทบเนี่ยไปใช้ในการเขียนหรือไปใช้ในการจัดทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลตามที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นเองนะฮะ หน้าที่อันถัดไปก็จะเป็นหน้าที่ที่เรียกว่าเป็นการดำเนินการตามสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยเฉพาะการดำเนินการตามสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ในกรณีที่เขาได้ร้องขอใช้สิทธิ์ เช่น การขอใช้สิทธิ์ในการถอนความยินยอม ขอใช้สิทธิ์ในการขอระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ขอใช้สิทธิ์ในการลบทำลาย หรือขอใช้สิทธิ์อื่นใด ซึ่งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลยังมีสิทธิ์อยู่ แปด อย่าง ซึ่งท่านได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วนะฮะ และหากกรณีใดที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลปฏิเสธคำร้องขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เช่นเขาขอถอนความยินยอมเราไม่จัดการถอนความยินยอมให้ ก็ต้องมีเหตุผลในการอธิบายก็ต้องบันทึกเหตุผลในการปฏิเสธอันนั้นไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องดำเนินการนะครับ หน้าที่เชิงการบริหารอีกอันหนึ่งก็จะเป็นหน้าที่ในการเลือกผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่มีมาตรการเชิงเทคนิค และมาตรการในการบริหารจัดการที่เหมาะสม ในการประมวลผลและการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลที่เราไปทำการว่าจ้าง นั่นเองนะฮะ ก็ธรรมดาฮะคือเราจะจ้างใครที่มาเก็บรวบรวมมาใช้มาเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในนามของเรา หรือทำตามคำสั่งของเราเนี่ย เราก็ต้อง make sure ว่าคนคนนั้นซึ่งก็จะเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของ Data Controller คือองค์กรของเรานั่นแหละ เขาก็คงจะต้องมีมาตรการเชิงเทคนิค มาตรการเชิงการบริหารจัดการต่างๆ ที่รองรับเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะไม่มีปัญหาเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลมันรั่วไหล ถูกเก็บถูกรวบรวมถูกใช้ หรือเปิดเผยไปโดยที่มันผิดกฎหมายไม่ตรงตามเจตนา หรือไม่ตรงตามข้อตกลงการจ้าง ที่เราทำการว่าจ้างกันนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากในเชิงการบริหารจัดการนะครับ ที่เราต้องไปจัดการกับผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Processor และตามกฎหมายก็จะบอกไว้ว่า ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลกับผู้ประมวลผลเนี่ยก็จะต้องมาทำข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่เรียกว่า Data Processing Agreement กัน ทั้งนี้ก็จะเป็นเอกสารที่จะใช้สำหรับการคุมเนาะให้ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายหรือตามข้อตกลงที่กำหนดกันไว้นะฮะ แล้วในกรณีที่มีการโอนข้อมูลส่วนบุคคลไปยังต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยผู้ควบคุมเองก็ต้องมั่นใจว่าประเทศปลายทางที่รับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีมาตรการที่เพียงพอนะในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หน้าที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งเป็นหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้นะฮะอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็หน้าที่ในการบันทึกรายการนะครับไอรายการที่ต้องบันทึกตามมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยจะบันทึกเป็นหนังสือหรือบันทึกเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ทั้งนั้นทำเป็นฐานข้อมูลใดๆก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่ต้องบันทึกอย่างน้อย แปด รายการ จริงๆแล้วจะมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ไซส์ขององค์กรด้วยนะครับเพราะกฎหมายบอกว่าถ้าองค์กรของท่านถูกกำหนดไว้ให้เป็นองค์กรขนาดเล็ก คือเป็นองค์กรที่เข้าข่ายได้รับการยกเว้นน่ะก็ไม่ต้องบันทึกในบางเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับอ่ะมาดู แปด เรื่องเนี่ยต้องบันทึกอะไรบ้าง หนึ่ง ต้องบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำการเก็บรวบรวม อันนี้ต้องบันทึก สอง จะต้องบันทึกวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล สาม จะต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล สี่ จะต้องบันทึกระยะเวลาการเก็บ ห้า จะต้องบันทึกสิทธิและวิธีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้งเงื่อนไขเกี่ยวกับบุคคลที่มีสิทธิในการเข้าถึงด้วยอ๋อต้องบันทึกไว้แปลว่าก็ต้องไปหาวิธีการทำให้ทราบว่ามันจะมีข้อมูลส่วนต่างๆเหล่านี้อยู่ที่ใดบ้าง ซึ่งจำได้ไหมฮะ เราจะต้องทำ Data Discovery หรือบางทีก็จะใช้วิธีการทำ Data Flow ก็ได้ แล้วแต่แต่ละองค์กรจะเลือกใช้นะฮะ หก จะต้องบันทึกการใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เจ็ด จะต้องบันทึกการปฏิเสธคำขอหรือการคัดค้านตามข้อกำหนดของกฎหมาย แล้วก็ แปด จะต้องบันทึกคำอธิบายเกี่ยวกับมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ จริงๆแล้วในตอนท้ายของมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า ถ้าเป็นองค์กรขนาดเล็กเหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย ไอ้เรื่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ แปด เนี่ยไม่ต้องทำการบันทึก แต่แม้จะเป็นองค์กรขนาดเล็กก็ตามแต่ก็ต้องมีการบันทึกการปฏิเสธคำขอหรือการคัดค้าน การขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไว้นะครับ อันนี้ไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ แล้วหากองค์กรอยู่นอกราชอาณาจักร แต่ก็อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี้ย ทางผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็จะต้องแต่งตั้งตัวแทน ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเป็นหนังสือ ซึ่งตัวแทนก็ต้องอยู่ในราชอาณาจักรนะ และต้องได้รับมอบหมาย คือได้รับมอบอำนาจให้ทำการแทน โดยไม่มีข้อจำกัดความรับผิดชอบใดๆเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามวัตถุประสงค์ ซึ่งอันนี้กฎหมายจะกำหนดไว้ชัดเจนก็ มันหมายถึงกรณีที่ มีองค์กรใดก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลแล้วต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศไทยท่านจำได้ใช่ไหมครับว่า ผู้ควบคุมคนใดก็แล้วแต่แม้จะอยู่ต่างประเทศแต่ถ้ามาขายของมาติดตามพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทย และตามกฎหมายก็จะระบุว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ต่างประเทศน่ะก็ต้องมาตั้งตัวแทน เป็นผู้รับมอบอำนาจให้กระทำการแทนแล้วก็จะต้องสำคัญมากเลยนะไม่มีข้อจำกัดความรับผิดใดๆ ก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยผิดก็ต้องว่าตามกฎหมายไทยนะครับจะไปบอกว่าเอ้ยตัวแทนเนี่ย จะผิดแล้วตัวการก็คือคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับจะไม่ต้องรับผิดมันไม่ได้เนาะมันก็ต้องเป็นไปตามหลักการของตัวการตัวแทนนะฮะ ถัดไปเนี่ย ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีหน้าที่เนาะในการที่จะให้ความร่วมมือกับองค์กรที่กำกับดูแลในการปฏิบัติตามกฎหมายรวมทั้งคำสั่งของหน่วยงานภาครัฐ หรือโดยอำนาจโดยชอบในการเข้าถึงข้อมูล นะครับก็จะเป็นหน้าที่ทางการบริหารซึ่งกฎหมายก็จะไม่ได้กำหนดเขียนไว้ชัดๆเป็นรายละเอียดแบบนี้นะฮะ นี่คือตัวอย่างของหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งจริงๆมันก็จะมีอยู่หลายอย่างมากเลยนะครับแล้ว ในแต่ละอย่างก็จะแยกออกย่อยๆออกไปได้พอสมควรเลยก็อยากให้ท่านทั้งหลาย ในฐานะที่จะต้อง มาดำเนินการ เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยทำความเข้าใจกับหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลให้ดีซึ่งมันก็ไม่ยากมากหรอกครับเดี๋ยวฟังฟังไปนะครับปฏิบัติไปบ่อยๆครั้งนานๆเข้าเดี๋ยวก็จำมันได้ในรายละเอียดเองฮะ